การประปาส่วนภูมิภาคสาขาละหานทราย ตั้งอยู่เลขที่ 40 ถนนละหานทรายประคำ ตำบลละหานทราย อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวนผู้ใช้น้ำทั้งหมด 14,052 ราย ภายใต้การบริหารงานของ นายสรสิทธิ์ กุลจรัสบรม ผู้จัดการ เรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาปรับปรุงการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกและประทับใจ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาละหานทรายมีการออกแบบการให้บริการครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ GECC ดังนี้
เกณฑ์ด้านกายภาพ
มีการให้บริการนอกเวลาโดยไม่หยุดพักกลางวัน มีระบบขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงพื้นที่ให้บริการ มีป้ายบอกทิศทางบริเวณทางหลวง บ้านกวดละหานทราย ถนนทางหลวงละหานทรายโนนดินแดง ถนนทางหลวงละหานทรายประคำ และมีป้ายบอกทิศทางภายในสำนักงาน จุดบริการและขั้นตอนการรับบริการได้อย่างชัดเจน มีการออกแบบการให้บริการ จุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ บริการแบบ One Stop Service มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงาน และเบอร์โทรไว้อย่างชัดเจน มีพื้นที่สะดวกสบายต่อการเอื้อมจับ และสามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว ในจุดสำคัญอันตรายมีการออกแบบไว้ให้เห็นอย่างชัดเจน มีแสงสว่างที่เพียงพอไม่เป็นอุปสรรคการปฏิบัติงานต่อการให้บริการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับความต้องการ อาทิเช่น จุดบริการน้ำดื่ม มุมกาแฟ ศูนย์ข้อมูลข่าวสาร ที่จอดรถ เก้าอี้ด้านนอกและด้านในอาคาร จุดบริการชาร์จแบตฟรี มีห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะ และมีการกำหนดผู้รับผิดชอบไว้อย่างชัดเจน มีระบบบัตรคิวที่ให้บริการอย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับเพื่ออำนวยความสะดวกในการรับบริการของผู้มาใช้บริการ มีจุดประเมินความพึงพอใจในการให้บริการหน้าเคาน์เตอร์ มีการกำหนดเขตสูบบุหรี่บริเวณด้านนอกสำนักงาน และเขตห้ามสูบบุหรี่บริเวณด้านหน้าสำนักงานและภายในสำนักงาน นอกจากนั้นเราได้คำนึงถึงความร่มรื่น ความสวยงาม ได้มีการจัดพื้นที่สีเขียวไว้บริเวณด้านหน้าสำนักงาน เพื่อให้ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน เกณฑ์ด้านคุณภาพ มีการออกแบบอาคารสถานที่ให้มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวก และคำนึงถึงผู้มีความต้องการพิเศษ เช่น ที่จอดรถสำหรับผู้พิการ ป้ายแสดงอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ สัญญาณกริ่ง ทางลาดสำหรับผู้พิการ ประตูอัตโนมัติสำหรับผู้พิการ ช่องบริการด่วนพิเศษ และช่องบริการ One Stop Service สำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาละหานทราย จัดให้มีการจัดการขยะ และมีการฝึกอบรมให้กับพนักงาน ในการคัดแยกขยะได้อย่างถูกต้อง นำขยะเปลี่ยนเป็นสิ่งของไปบริจาคกิจกรรมต่างๆ รณรงค์ลดโลกร้อนโดยใช้แก้วน้ำ กระเป๋าผ้า กระดาษรียูส และการปลูกผักปลอดสารพิษ มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน เช่น การตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศ 25 องศา จัดทำคู่มือพนักงานแบบสแกน QR Code มีระบบหนังสือเวียนอิเล็กทรอนิกส์ การใช้พลังงานทดแทนโซลาร์เซลล์บริเวณสำนักงานเพื่อลดการใช้ไฟฟ้า เรามีการวิเคราะห์อัตรากำลังเป็นประจำทุกปี เพื่อให้สอดคล้องกับภาระงานและการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการทั้ง 11 ด้าน และรวบรวมข้อมูลการร้องเรียนของลูกค้าไว้ในระบบ Smart 1662 มีระบบติดตามข้อร้องเรียน มีการรับเรื่องร้องเรียนผ่าน Facebook และไลน์กลุ่มลูกค้าของกปภ.สาขาละหานทราย เพื่อแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานคู่มือการให้บริการตามกำหนดระยะเวลา SLA ได้มีการจัดประชุม Morning Talk และนำปัญหาข้อร้องเรียนต่างๆ มาแก้ไขปัญหา โดยการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบให้บริการช่องทางออนไลน์ และคำสั่งมิสเตอร์ประปา ศูนย์ประปาทันใจ เพื่อบริการได้อย่างรวดเร็ว ในปี 2567 ได้ดำเนินการแก้ไขข้อร้องเรียน จนยุติตามกำหนด SLA คิดเป็นร้อยละ 99.10 ตามแผนการติดตามผลการดำเนินงานศูนย์ราชการสะดวก การประปาส่วนภูมิภาคสาขาละหานทราย มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การปฏิบัติงาน ปรับปรุงและทบทวนระบบงาน โดยมีการจัดฝึกอบรม On the Job Training ให้กับพนักงานผลิต ในการใช้ระบบบริหารจัดการผลิตน้ำประปา PWA PMS มีการแนะนำประชาสัมพันธ์ช่องทางออนไลน์ในสำนักงาน และลงพื้นที่ให้บริการแต่ละหน่วยบริการ การบูรณาการด้านการให้บริการร่วมกับกรมการปกครอง เกี่ยวกับการใช้ระบบข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของลูกค้า ในการบริการที่ไม่ต้องร้องขอสำเนา การบูรณาการด้านการบริการร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พัฒนารับคำร้องติดตั้งน้ำประปาและไฟฟ้าเบ็ดเสร็จ ผ่านช่องทางออนไลน์ของกปภ.และกฟผ.
การบูรณาการด้านจัดการน้ำดิบร่วมกับกรมชลประทานแก้ปัญหาภัยแล้ง เพื่อบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอต่อการผลิตน้ำประปา การประปาส่วนภูมิภาคสาขาละหานทราย ได้มีการปรับปรุงแผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ เป็นประจำทุกปี และมีการอัปโหลดลงเว็บไซต์ พร้อมทั้งประกาศแผนผ่านโซเชียลเฟซบุ๊กของหน่วยงาน และติดบอร์ดประชาสัมพันธ์ให้กับลูกค้าและผู้มีส่วนได้เสียทราบ เจ้าหน้าที่ได้รับการฝึกอบรมส่งเสริมทักษะความรู้การให้บริการ หลักสูตร Service Design by PWA Ambassador ที่สร้างทัศนคติที่ดี หลักสูตรการจัดทำแผนการตลาดเพื่อสร้างทัศนคติและความเชื่อมั่นของลูกค้าที่มีต่อคุณภาพการให้บริการและคุณภาพผลิตภัณฑ์ หลักสูตรมาตรฐานการให้บริการด้วยใจ และได้รับคะแนนประเมินความพึงพอใจร้อยละ 90.87 เจ้าหน้าที่สามารถตอบคำถามพื้นฐานเกี่ยวกับบริการ โดยอ้างอิงจากคู่มือการใช้บริการกปภ.คู่มือตอบคำถามยอดฮิตที่เผยแพร่บนเว็บไซต์ กปภ.มีระบบจัดการข้อมูลและนำมาวิเคราะห์ ระบบสารสนเทศ CIS ระบบจัดการรวบรวมข้อมูลผู้ใช้น้ำแบบรวมศูนย์ ให้บริการชำระค่าน้ำประปา ค่าติดตั้ง เป็นต้น ระบบติดตามมาตรวัดน้ำ ยกระดับมาตรฐานบริหารจัดการมาตรวัดน้ำของกปภ.แก้ปัญหาน้ำสูญเสียเชิงพาณิชย์ ระบบสมาร์ท 1662 ระบบการจัดการติดตามข้อร้องเรียนเพื่อปรับปรุงการให้บริการ ระบบแจ้งปัญหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ กปภ. CIS Help Desk ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ GIS บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับแผนที่แนวท่อ ได้มีการคิดนวัตกรรมอุปกรณ์จ่ายสารเคมีผลิตน้ำประปาต่อเนื่อง แวนจูรี่วาล์ว ให้ลูกค้าได้ใช้น้ำประปาอย่างมีคุณภาพ และคิดค้นนวัตกรรมวาล์ว PVC เพื่อแก้ปัญหาน้ำไหลอ่อนลมเข้ามิเตอร์ สร้างความประทับใจให้กับลูกค้า จากการคิดค้นนวัตกรรมแวนจูรี่วาล์ว กปภ.สาขาละหานทราย ได้รับรางวัลจากโครงการประปาวิวัฒน์ กลุ่มปรับปรุงกระบวนการทำงาน ประจำปี 2566 เรามีแบบสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ ทั้งแบบจัดเก็บเอง และหน่วยงานภายนอกดำเนินการให้ แบบที่ 1 ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลเองตามเกณฑ์ GECC แบบที่ 2 จัดเก็บข้อมูลด้วยหน่วยงานภายนอกหรือ Third Party โดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นผู้ออกแบบและจัดเก็บแบบสอบถาม ตามกลุ่มตัวอย่างที่คำนวณตามหลักทาโร่ยามาเน่ โดยค่าเฉลี่ยความพึงพอใจในภาพรวมต่อกปภ.สาขาละหานทรายคิดเป็น 90.50 เรานำผลสำรวจความต้องการผู้มารับบริการมาปรับปรุงดังนี้ ที่จอดรถ บัตรคิว จุดบริการที่ทันสมัย และปรับปรุงความต้องการด้านคุณภาพน้ำจากแบบสำรวจ โดยเพิ่มจุดตรวจวัดคุณภาพน้ำ เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้น้ำที่มีคุณภาพตามมาตรฐานของกปภ.หลังการปรับปรุงการให้บริการตามความต้องการ เราได้คะแนนความพึงพอใจจากผู้มารับบริการคิดเป็น 87 กปภ.สาขาละหานทรายมีช่องทางการให้บริการดังนี้ 1. ช่องทางบริการสำนักงาน Walk in 2. ช่องทางออนไลน์ การบริการผ่านเว็บไซต์ กปภ.แอปพลิเคชัน PWA Plus Lite บริการครบจบในแอปเดียว มีบริการต่างๆ เช่น ชำระค่าน้ำ ชำระค่าติดตั้ง ประสานมาตร ติดตั้งน้ำประปา ตรวจสอบมาตร และ LINE Official PWA Thailand นอกจากนี้ยังมีช่องทางชำระค่าน้ำอื่นๆ เช่น หักผ่านบัญชีธนาคาร การชำระออนไลน์ PWA Always On ปี 2567 เพิ่มขึ้นร้อยละ 61 มีระบบร้องเรียนที่มีประสิทธิภาพ Call Center 1662 เจ้าหน้าที่สามารถตอบกลับข้อมูลตลอด 24 ชั่วโมง และมีระบบติดตามสถานะหรือ Tracking เรามุ่งมั่นด้วยการพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษามาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก